สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็มาอยู่กับวิธีการใช้งานฟังก์ชัน MasterShot ของ DJI Air ทู เอส ค่ะ ก่อนเข้าสู่โหมด MasterShot นะคะ อย่าลืมเตรียมเครื่องให้พร้อม พร้อมกับบินสำรวจสถานที่บริเวณโดยรอบที่ต้องการถ่ายให้เรียบร้อยค่ะ เมื่อพร้อมแล้ว เลือกฟังก์ชันเลยค่ะ MasterShot กำหนดเป้าหมายที่ต้องการถ่ายค่ะ สามารถเลือกปรับความสูงความใกล้ความไกลจากในฟังก์ชันนี้ได้สำหรับพิมพ์เดี๋ยวคลิปนี้จะเลือกเป็น Medium เป็นค่า default ที่มากับฟังก์ชันให้ดูก่อนค่ะ ค่าเรียบร้อย สตาร์ทได้เลยค่ะ ฟังก์ชันจะทำการนับถอยหลังก่อนถ่ายคลิปวิดีโออัตโนมัติ โดยถ่ายทั้งหมด สิบ ช็อตด้วยกันค่ะ โดยแต่ละช็อตจะมีลักษณะท่าทางที่แตกต่างกันออกไป เพื่อเก็บวิดีโอของเราให้ได้ทั้งหมด สิบ ช็อตค่ะ ฟังก์ชันจะทำการยึดบริเวณ target ที่เราปักหมุดไว้เป็นหลักในการเก็บวิดีโอนะคะเมื่อฟังก์ชันทำงานเรียบร้อย โดรนจะทำการ Return to Home กลับมาณจุดที่เราเริ่มต้นอัตโนมัติค่ะ สามารถทำการตรวจเช็คไฟล์โดยเข้าที่ Preview ค่ะ เลือกไฟล์ที่เราต้องการตรวจเช็คค่ะ MasterShot ใน DJI Fly จะมีการเก็บ Original File ความยาวประมาณ สามสิบสาม วินาที ซึ่งเขาจะเก็บรวมทั้งหมด สิบ ช็อตที่เราถ่ายเมื่อสักครู่ไว้ โดยแอปพลิเคชันจะมีเทมเพลตพร้อมเพลงให้เราเลือกปรับเปลี่ยนด้วย เลือกที่ไอคอนรูปคทามุมขวาล่างค่ะ เทมเพลตจะมีให้เลือกค่อนข้างเยอะค่ะ และจะมีการแบ่งหมวดไว้ให้เราแล้วด้วย เราสามารถเลือกเทมเพลตและก็ดู preview ของเทมเพลตนั้นก่อนได้ ก่อนที่เราจะทำการ Export ออกมาให้สมบูรณ์ค่ะเลือกเทมเพลตจนถูกใจเรียบร้อยแล้วมาดูวิธีการ Export เพื่อนำเข้าสู่สมาร์ทโฟนของเรากันเลยค่ะ เลือก Export มุมขวาบนค่ะ ฟังก์ชันจะทำการ Render ไฟล์วิดีโอของเราให้อัตโนมัติ เมื่อครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลือกที่ดาวน์โหลดเข้าสมาร์ทโฟนค่ะ เพียงเท่านี้เราก็จะได้วิดีโอเทพๆเป็น MasterShot ให้เราไว้ใช้งาน เอาไว้เก็บเป็นที่ระลึกหรือว่าเอาไว้รีวิวได้เลยค่ะฟังก์ชัน MasterShot ได้คลิปวิดีโอง่ายๆแค่ปลายนิ้วค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านค่ะ ขอบพระคุณทุกการติดตามและพบกันใหม่อีกครั้งในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ